โหละเกนิลาเกฮาลาเกเนาะสวัสดีครับ จุงกาแมวบางปะโอนครับ หนึ่งยีนาอีจอละแอพาคุณผู้ชมไปชมน้ำตกนะครับ น้ำตกเล็กๆน้อยๆนะครับ อยู่ตรง ทางเข้าหมู่บ้าน <laughs> พูดผิดทางเข้าหมู่บ้านบ้านใหม่ท่าแพนะครับ ผมมาทางเปโดทะนะครับ ถนนเส้นทางด้านนู้นนะครับ ก็จะไป เปโดทะนะครับ น้ำตกเล็กๆนะครับ เหมาะกับการเล่นมากๆเลยชิวๆสบายๆครับคุณผู้ชม แวะมาชมกันได้นะครับ อยู่ตรงเลยสะพานเปโดทะมานิดหนึ่งนะฮะ ว้าวน้ำตกน้อยๆเย็นสบาย ใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแอร์เดอร์เนาะ พิกัดน้ำตกน้อยๆเมื่อตะกี้นี้นะครับ ก็ ทางนี้ก็จะเข้าไปหมู่บ้านใหม่ท่าแพนะครับคุณผู้ชม ส่วนทางนี้ก็จะเข้าเมืองอ่องผานะครับ เจอสะพานตรงนี้นะครับ ส่วนทางนี้ก็จะไปเปโดทะนะครับคุณผู้ชมนี่นะครับ ไปแปโดทะ พิกัดนะครับขับรถมาเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชม ตรงไปนิดๆนะครับ ตรงไปเรื่อยๆมันถึงประมาณ100 เมตรนะครับ ก็จะเจอกับน้ำตกอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับคุณผู้ชม ไปชมกันครับ นี่นะครับน้ำตก ตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่าไหลมาจากตรงไหนนะครับ ต้นน้ำมาจากตรงไหนก็ไม่แน่ใจนะครับ มาจากบนเขาเจ้านู้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆไหล ลงมาเรื่อยๆนะครับ ไหลลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ลงไปที่ แม่น้ำทางด้านนั้นนะครับคุณผู้ชม ดื่มได้ไหมเนาะตรงนี้